ชีวิตช่างมีค่า ประโยคที่แล่นเข้ามาในหัวของคุณ ตอนที่คุณนั้นรู้ตัวว่าคุณจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นาน คุณได้แต่เฝ้ามองเพดานโรงพยาบาล แล้วก็บอกกับตัวเองว่า อยากได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจัง ในระหว่างที่พึมพำกับตัวเองนั้น ภาพเพดานที่คุณเห็น มันก็ค่อยๆมัวขึ้น แล้วก็ค่อยมืดดับลง เจ้า ข้าได้ยินคำขอของเจ้า นี่คือรายการ โหมไหมไม่รู้ เป็นรายการที่จะประทานพรให้กับเจ้า ไหนลองบอกมาสิว่าชีวิตที่เจ้าต้องการน่ะ มีหน้าตาเป็นอย่างไร ชาติหน้าของเจ้าน่ะอยากจะมีตัวตนแบบไหนกัน แต่ก่อนที่เจ้าจะได้พูดอันใดนั้น กฎของข้ามีว่าคำขอของข้านั้น มีให้สำหรับแค่คนเดียวเท่านั้น และนี่คือผู้ท้าจริงของเจ้า จะมีคุณบัดดี้ คุณเอิร์ธและคุณโอโมข้าจะให้เวลาเจ้าได้คิด เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มฟังก่อนเลย ว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยอยากจะเกิดเป็นอะไรกัน และเจ้าจะสู้ได้ไหมกับเจ้าพวกนี้
หลายคนเห็นภาพนี้แล้วอาจจะนึกออกได้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไร มันคือพายุเข้า ทีเนี้ยสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในพายุมันคือนี่เว้ยเก้าอี้นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็น หลังจากที่ผมตายไปแล้วผมอยากจะเกิดใหม่ ผมก็ต้องไปอยู่โลกระหว่างวิญญาณก่อน ผมก็ได้เจอกับคุณเทพ เทพก็ถามว่าเฮ้ยผมอยากเกิดเป็นอะไร ผมก็บอกว่าผมอยากเกิดเป็นเก้าอี้ เทพก็ถามว่าทำไมวะ ผมก็จะบอกเลยว่า ถึงท่านอาจจะสงสัย ผมก็ทำไมถึงอยากเป็นเก้าอี้ ถ้าลองคิดดู ไม่ว่าใครก็ต้องการท่าน ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเงาซงจินวูไม่แม้แต่กระทั่งนักดาบที่แข็งแกร่งอย่างเวอร์จิล แม้กระทั่งท่านเซนโอ ผู้ที่ลบจักรวาลได้ด้วยการดีดนิ้ว ก็ยังต้องการ เหตุผลแค่นั้นอาจจะยังไม่พอ มาต่อที่นี่เลย เก้าอี้ มันอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นซอฟทำงาน ไม่แต่ก็นั่งเฉยๆ ก็ยังมีเก้าอี้ ทีนี้ ผมก็ได้รับ ประทานมาละ Evolution กลายเป็นเก้าอี้ ทีนี้ผมก็ได้รับ skill มามากมายนะฮะแม้กระทั่งเบจิต้าบอกว่าเชี่ยมากกว่า 9,000 นะ โอเคแล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้กล้าและเก้าอี้ของผม เริ่มแรกมาเลย ก็มี เจ้าชายต้องการที่จะชิงราชบัลลังก์แต่ว่ามีเจ้าหญิง ที่ยังเป็นผู้ท้าชิงอยู่ เจ้าชายก็เลยสั่ง ให้อัศวินไปไล่ฆ่าเจ้าหญิงซะ ทีนี้ ผมก็ ที่เกิดใหม่เป็นเก้าอี้แล้วผมก็เห็น เฮ้ย ก็เลยกระซิบบอกเจ้าหญิงว่า มานี่มานั่งที่นี่ผมอยากให้คุณมานั่งเก้าอี้ของผม
ประโยคที่คุณบอกว่าอยากให้คุณ มานั่งเก้าอี้ของผม ความหมายของคุณคืออะไร
ทีนี้ เจ้าหญิงก็เลยวิ่งมานี้ พอเจ้าหญิงนั่งบนเก้าอี้ของผมเสร็จแล้ว เจ้าหญิงก็เลยได้รับพลัง แล้วก็ใช้พลังใส่ ทหารที่ไล่มาแล้วก็เสียชีวิตไป <coughs> หลังจากจบเรื่องราวในคืนนี้ เจ้าหญิงก็หลบหนี มาในเมือง แล้วก็มีทหารคอยไล่ตามมาอยู่เรื่อยๆระหว่างที่หนีเจ้าหญิงก็โอเคคอยรวบรวมพรรคพวก เพื่อมีพลัง จะไปต่อกรกับเจ้าชายที่พยายามจะฆ่า แต่ปรากฏว่า พอเจ้าชายได้รู้เรื่องในคืนนั้นแหละ ก็บอกว่าเชี่ยเก้าอี้มันทรงพลังก็เลยอยากจะได้มา แต่ว่าเหตุผลจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเจ้าชาย อยากจะได้เก้าอี้มาทำอะไรแต่ว่าอยากได้มาเพื่อครองโลกเพราะว่าเจ้าชายมันเป็นจอมมาร นี้เจ้าชาย ก็เลย ด้วยความที่ว่าเป็นจอมมารก็เลย สั่งให้ลูกน้องในโลกปีศาจเข้ามาบุกโลกเพื่อที่จะพยายามจับตัวเจ้าหญิง ทีนี้ ฝั่งเจ้าหญิงก็โอเคอยู่ในเมืองละฝั่งปีศาจก็เปิดวับเข้ามา นี่กลายเป็นกองทัพ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกลายเป็นสงครามกลางเมือง ขึ้นมานี่กลายเป็นสงครามกลางเมืองแล้ว ด้วยความที่ว่าเจ้าหญิง เห็นคนล้มตายมากมายทนไม่ได้ก็เลยต้องใช้พลังของตัวเองขึ้นมาเฮ้ย ยืมพลังของฉันขอยืมพลังของนายหน่อยนะเก้าอี้นี่ไงทุบ แล้วทีนี้สงครามก็ถูกหยุดลง ตัดมาที่เมื่อสงครามจบแล้ว เจ้าหญิง ก็ไปบุกปราสาท ของเจ้าชายที่เป็นราชาปีศาจ หรือจอมมาร ทีนี้พอมาถึง หน้าปราสาทแล้วก็อย่าลืมเก้าอี้ด้วยตรงนี้ไป วันนี้พอเข้าไปในปราสาทแล้ว นี่ก็จะเป็นศึกตัดสินระหว่างเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายที่เป็นจอมมาร โอเค แต่ระหว่างนั้นสู้กันไปสู้กันมา แต่เจ้าหญิงไม่สามารถสู้อะไรเจ้าชายได้เลย ผมก็เลยต้องว่า ขอโทษนะเจ้าหญิง คราวนี้ฉันจะเป็นคนสู้เอง ผมก็เลยยึดร่างเลย วิวัฒนาการ กลายเป็นเก้าอี้ดำสุดเท่ เมื่อวิวัฒนาการเสร็จแล้ว ผมก็ปราบเจ้าชายได้ และนี้ โลกก็สงบสุข ผมที่เป็นเก้าอี้ก็เลยได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข พร้อมกับเจ้าหญิงที่ได้เป็น กษัตริย์ที่ดูแลประชาชน จบแล้ว เพราะฉะนั้นมาเป็นเก้าอี้กันเถอะ
โห เรื่องของเจ้านี่ช่างน่าสนใจ เป็นเรื่องของเก้าอี้ ที่จะได้ไปผจญภัย ในโลกแฟนตาซีต่างๆ เรื่องของเจ้านี่ไม่ธรรมดากับการเป็นเก้าอี้ที่เหนือความคาดหมาย สำหรับเรื่องนี้ก็จบไป แล้วขอดูคนต่อไปอย่างเจ้าเอิร์ธมาดูกันว่าชาติต่อไปของเจ้า อยากจะเป็นตัวอะไร และจะสู้คนโอโม่ได้ไหม ขอฟังหน่อย
<coughs> วันนี้ <coughs> เราต้องมา PR ใช่ไหมว่าตัวเราอยากเป็นอะไร วันนี้ข้านำเสนอนะ ไหนๆข้าเกิดชาติหน้าสักที เอ๊ะข้าจะเป็นอะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สิ่งที่ข้าจะเป็นคือ ไก่แจ้ หลายคนอยากรู้สิครับทำไมผมถึงอยากเป็นไก่แจ้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เป็นฉากๆเลยแล้วกัน โดยที่เหตุผลของผมนะครับ ในการที่อยากเป็นไก่แจ้คือ เราต้องมองในเรื่องของความสามารถนะครับ ไก่แจ้เนี่ย มีความสามารถหลากหลายนะ ผมแบ่งเป็น6ด้านสั้นๆนะ อันนี้เป็นส่วนเล็กๆของไก่แจ้ที่มีความสามารถนะครับ แต่ผมไม่ได้อยากเป็นไก่แจ้ธรรมดา ผมเป็นไก่แจ้ ที่มีพี่น้อง7คนนะครับ โดยที่ผมจะเป็น ไก่แจ้ ตัวแรกนะครับ งงสิทำไมผมถึงอยากเป็นไก่แจ้ตัวแรก เพราะว่าไก่แจ้ตัวแรกมีโอกาสรอดสูงกว่าไก่แจ้ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวเป็นพี่จะมีโอกาสรอดมากกว่าตัวเป็นน้องนะ จากสถิติ โดยความสามารถของไก่นะ ผมแบ่งออกเป็น6ส่วน ส่วนแรกก่อนเลย ไก่แจ้มีความทรงจำดี มันสามารถจดจำพี่น้องมาได้มากถึง30ตัวเลยทีเดียวไง แบบเราไม่ต้องจำคนเยอะ เราจำแค่คนที่เราสนิทพอนะครับ30ตัว อันที่2ไก่แจ้นั้น ไม่ใช่ไก่แจ้ดิ ต้องพูดว่าไก่รวมๆ ไก่นะครับ มีลำดับการ ชนชั้นวรรณะทางสังคม ดังนั้นผมอยากเป็นพี่คนโตนะ จะได้มีศักดิ์บรรดาศักดิ์สูงกว่า อันที่3นะครับก็คือไก่เนี่ยมีความสามารถในการสื่อสารนะ สื่อสารได้ดีนะครับในการใช้เสียงของมันหรือท่าทางนั่นเอง และ อันที่4นะครับก็คือ สามารถรับรู้รสชาติได้นะครับแหมไก่เนี่ยสามารถรับรู้รสชาติ ความสามารถก็คือหลักๆก็จะเป็นความเค็มนะครับดังนั้นเนี่ยไก่กินของเค็มมากไม่ได้นะครับอย่าเอาเกลือไปให้ไก่กินนะสงสารมัน ต่อไปผมให้เป็นการมองเห็นนะ ไก่เนี่ยสามารถมองเห็นได้ตาคน ได้ดีนะมากกว่านะครับเนื่องจากไก่สามารถมองเห็นแสง UV ได้นะทำให้ ตาไก่เนี่ยสามารถมองเห็นเฉดสีได้มากกว่าคน นะครับแล้วก็ยังสามารถมองได้กว้างถึง300องศาเลยทีเดียว แถม ไก่เนี่ยยังมีศิลปะป้องกันตัวนะครับเป็นของตัวเองด้วย อันนี้เป็นความสามารถนะหลายคนอยากเป็นไก่แล้วดิตอนนี้ไอ้นนตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บแล้วนะอยากเป็นไก่นะครับ <coughs> ต่อไปเป็นความสุขของไก่นะ เราเป็นไก่เราก็ต้องรู้ว่าไก่มันมีความสุขยังไงนะ ความสุขนั่นก็คือ การคุ้ยเขี่ยหาอะไรกินของไก่นะครับไก่ก็จะมีความสุขนะรู้สึกว่าเป็นอิสระแล้วก็ยังได้กินของกินด้วยนะ ความสุขไก่อย่างหนึ่งก็คือการไซขนตัวเองนะครับเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย การอาบฝุ่นนะ การอาบฝุ่นเนี่ยก็จะทำให้ไก่เนี่ย กำจัดปรสิตภายในตัวแล้วรู้สึกว่าโอ้ ชีวิตฉันเกิดมาสบายนะอยากเกิดมาเป็นไก่สิหลายๆคน ได้ฟังสิ่งนี้แล้ว แถมอีกอย่างหนึ่งไก่คือ ความสุขของไก่คือการส่งเสียงไก่สามารถส่งเสียง อีกอีกอีกตอนเช้านะเพื่อให้คนเราเนี่ยตื่น และไก่ก็ได้ผ่อนคลายและมีความสุข <coughs> ความสุขของไก่ก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อไปเป็นความสุขอีกแบบของไก่นะครับก็คือความสุขของไก่ ที่จะให้สู่คน ความสุขของไก่จะให้สู่คนมันดียังไงก็คือไก่เนี่ยเป็นทำให้คนเนี่ยสามารถบริโภคได้ก็คือคนเนี่ยบริโภคไก่ใช่ไหมครับ ประมาณ120ถึง130 ล้านตันต่อปีนะคนบริโภคไก่เยอะนี่แหละความสุขของไก่ที่มอบให้สู่คนนะครับ แถมไก่เนี่ยถ้าเอาไปทอดในอุณหภูมิ750 175ถึง180องศาเนี่ยไก่ยังกรอบนอกนุ่มในด้วยแถมยัง <coughs> มีสารอาหารให้กับคนก็คือโปรตีนสูงไขมันต่ำมีวิตามิน B12 B3 B6 ฟอสฟอรัสซิลิเซียมนะครับ <coughs> แถมยังบำรุงระบบประสาทนะภูมิคุ้มกัน แล้วก็สร้างการเผาผลาญให้ร่างกายเป็นอย่างดี แถม การกินไก่เนี่ยในบางส่วนจะทำให้สามารถลดน้ำหนักได้ด้วย เป็นไง หลายคนอยากเป็นไก่แล้วสิ ถ้าหลายคนอยากเป็นไก่แล้วก็ มาเป็นไก่กันเถอะครับ ผมก็มีประมาณนี้นะ และอยากให้ทุกคนเข้าใจในการเป็นไก่ในความสุขของไก่และความสุขของไก่ที่มอบให้สู่คน ประมาณนี้ครับ
อ้าวของเจ้าที่อยากจะเป็นไก่แจ้เพื่อจะให้ความสุข แก่เจ้าเองและก็ให้กับประชาชน <laughs> นั่นนับว่าเป็นความต้องการที่ดีนะ มีการมองเห็นถึงส่วนรวม แต่ข้าจะยังไม่ปักใจให้เจ้าข้าจะลองขอไปฟังคนถัดไปก่อนว่าเขานั้นมีความปรารถนาที่อยากจะเป็นอะไรและมันจะโดนใจข้ามากแค่ไหนไปเลยครับบัดดี้
<sighs> ชีวิตน่าเบื่อจัง ขอเดินข้ามถนนหน่อยแล้วกัน แอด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 เฮ้ย รถเสียหลักไม่นะ ปูม เปลี่ยนไปเป็นอะไรดี ฉันน่ะ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ฉันอยากจะเก่ง ฉันอยากจะเทพ ฉันอยากจะเข้ากับทุกคนให้มากกว่านี้ ฉันอยาก popular ฉันอยากจะ มีชีวิต พระเจ้านั้นได้รับฟังคำขอจากคุณแล้ว คุณได้เป็น ไข่เจียว เกิดใหม่เป็นไข่เจียวดียังไง นี่ มันอร่อย ต่อไปเกิดใหม่เป็นไข่เจียวอร่อย นี่ ไอเทมสุดโกงที่ในโลกแฟนตาซีต้องมี ดูนี่ ดูนี่ ไข่เจียวเนี่ย popular ทุกคนชอบเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ มัน ดูมีราคาแล้วก็แบบ ดูเป็น international ไง เพราะว่า ชาวต่างชาติเขาก็มีออมเล็ตนะ คนไทยก็มีไข่เจียว มีสารอาหาร นี่มี skill add-on พิเศษด้วยนะ กลิ่นหอมเร้าใจ ดึงดูดได้ นี่นะเป็นเมนูสุดโกง โกงไง สมมติว่าผมเอา
กับปู
กุ้ง เอาปู เอา ขาปู มาใส่ อร่อยคือแหละ มันสามารถเอา item มาหลายอย่าง สมมติเอาหมูสับมาใส่ ไข่เจียวหมูสับ อร่อย ไอเทมสุดโกง Absolute Cinema ตัวนี้คือตัวโกงสุดเลย โกงสุดในรุ่น นี่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอุ้ย เราเกิดเป็นไข่เจียวธรรมดาเนี่ยมันเฉยๆผมมีเรื่องแรกผมมีเรื่องแต่งให้คุณพวกคุณฟัง อยากฟังไหมอยากฟังไหมคุณพระเจ้าอยากฟังไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวส่งไป
โอ้โหถ้าเรื่องแต่งข้ามเขาอยากจะฟังแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ว่าเจ้าได้เป็นไข่เจียวแล้วเจ้าจะไปทำอะไรนะข้าก็อยากจะฟังอยู่
นี่ นี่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 ผมส่งให้ผมว่านี่นี่ นี่ผมแต่งมาเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นเทพไข่เจียวนี่นี่นี่ เนี่ยเปิดมาปุ๊บผมตายเลยผมเมื่อกี้ผมตายแล้วตายผมฟื้นขึ้นมาในโลกแฟนตาซีผมกลายเป็นไข่เจียวในป่า เนี่ยแล้วผมตื่นมาแบบเชี่ย กูขยับตัวไม่ได้แต่กูมีกลิ่นหอมไง ตอนจบอนิเมะนะตอนแรกเนี่ยกูโดนเลยกูโดนกินสุดท้ายแล้วคนที่กินไข่เจียวกูเข้าไปอ่ะไอเชี่ยแม่งมีพลังเวท ไงเป็นไข่เจียวศักดิ์สิทธิ์ พระเอกเลยก็ต้องแบบหนีเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่ากูดูมันกินหมดเนี่ยกูตายแน่นอน แต่ว่ามันเดินไปเนี่ยทุกคนแม่งมีพลังเว้ยแต่พอไปเสร็จปุ๊บอัศวินแม่งมาเห็นกูเว้ยเลยเอาไข่เจียวกูไปถวายให้ราชาตอนนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ย เชี่ยกูจะตายอีกรอบเหรอกูเพิ่งเกิดมาเอง แบบว่าสุดท้ายราชากินหมด แต่กูเกิดใหม่ไง กูเป็นไข่เจียวอมตะจบแล้วครับ นี่คือเรื่องราวของเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นไข่เจียวขั้นเทพ
โคตร เรื่องโคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
โอ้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 
โอ้
กูไม่อยากเป็นไก่
เอ้ย
คุณ
โง่หรอเพื่อนกูเป็นไข่เจียวดีกว่า
ฉากว่า โอ้โห ไข่เจียวของเจ้าอย่างเงี้ย แหมคุณเนิร์ดก็มีการ debuff บ้างนะครับเรื่องราวของไข่เจียวมาตาตรงนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจเป็นการต่อยอดจากไก่ว่าเป็นไข่เจียวต่อก็ถือว่ามีความต่อเนื่องทางด้านเนื้อเรื่องนะฮะ โอเคโดยที่พระเจ้าอย่างข้าก็ได้รับฟังมาทั้ง3คนแล้วนะ จากการตัดสิน3คนเนี่ยนะ ของคุณเนิร์ดที่มองว่าอยากจะเป็นไก่แจ้เพื่อให้ความสุขแก่โลกใบนี้ อย่างของคุณบัดดี้ที่มองว่าเป็นไข่เจียวพอมีความ popular อยากจะเป็น ที่ต้องการในสังคมนะฮะแล้วก็ได้เป็นตัวไข่เจียวอมตะ หรือว่าจะเป็นอย่างของคุณโม่ที่สุดท้ายแล้วได้ไปผจญภัยแล้วก็ลงเอยกับทางฝั่งของเจ้าหญิงด้วยการเป็นเก้าอี้ที่แข็งแกร่งนะฮะ พระเจ้าอย่างข้าเนี่ย จาก3เรื่องนี้ที่ข้ามอง ข้าจะให้พรเจ้าโอโม ไม่มีเก้าอี้อันไหนที่จะแข็งแรงได้เท่ากับเก้าอี้ที่เวอร์จิลนั่ง มันช่างโดนใจข้าจริงๆอ่ะ แต่เร็วก่อน เจ้าโอโม ยังมีอีกหนึ่งคนที่จะต้องมาผจญกับเจ้า ก็คือคนดูที่ดูคลิปนี้อยู่ เจ้าคิดว่าเจ้าอยากจะเป็นตัวอะไร ไปคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วมาดูว่าสู้กับเจ้าโอโมได้ไหม ถ้าเกิดเจ้าคิดว่าเรื่องของเจ้านั้นโดดเด่นดีกว่าข้าจะให้พรนั้นกับเจ้า อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆของเจ้าได้มาประชันกับเจ้า ว่าใครกันแน่ ที่จะสามารถ มีชาติต่อไปที่สุดยอดได้ และในวันนี้โมไม่รู้ ขอปิดรายการเท่านี้ด้วยชัยชนะของคุณโอโมกับ3คนนี้ครับ
เย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้